หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณคือคนที่องค์พ่อพระพิฆเนศเลือกให้ได้รับพรอันยิ่งใหญ่นะคะเออ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือสวรรค์สรรสร้างให้คุณได้เจอคลิปนี้เพราะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณคือผู้ที่ถูกเลือกนั่นเองเออ เลือกให้ได้รับพรอันยิ่งใหญ่ เลือกให้ได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ เลือกให้ได้รับเงินก้อนใหญ่เออ เลือกให้ได้รับความสมหวังความสมหวังอันยิ่งใหญ่เออนะ ช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาหรือถึง หก กันยาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นดวงชะตาของผู้ที่ถูกเลือกเลือกให้ได้รับรางวัลเลือกให้ได้รับของขวัญเลือกให้ได้รับพรอันยิ่งใหญ่ เลือกให้ได้รับมีความสมหวังเนาะแล้วก็เป็นไปดังใจเลือกให้คุณได้รับ รางวัลชีวิตอันยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานี้นั่นเองเออ โชคลาภจะมากมีเงินทองจะมากมายความสุขสมหวังจะมากหลายความสำเร็จต้องบอกเลยว่าถล่มทลายอย่างแน่นอนเออนะ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะเป็นถึง หก กันยาเป็นช่วงระยะเวลาเทศกาลคเณศจตุรถีต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะดวงชะตามีความสัมพันธ์กับองค์พ่อพระพิฆเนศหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความเชื่อความศรัทธาของคุณจะส่งผลให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณตั้งใจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีเมตตามหาเสน่ห์มีเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะความบันเทิงการสื่อสารการติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆก็แล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นกระแสเป็นไวรัลนะคะหรือว่ามีความแมสส่วนถ้าเกิดว่านะ เอ่อคุณทำงานนะเกี่ยวกับเรื่องของการการเงินการบัญชีนะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมีความร่ำมีความรวยนะมีโชคลาภเข้ามารัวๆแล้วในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาเพราะว่าช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยขาขึ้นของดวงชะตาของคุณมีโอกาสสุขสมหวังดังใจชีวิตเข้าใกล้ความสุขความสำเร็จเข้าไปทุกทีช่วงระยะเวลาเทศกาลคเณศจตุรถี ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง หก กันยายนนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสมีความร่ำรวยและสุขสมหวังในรอบด้านแน่นอนเออ ใครรักกำนายหิมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ